ชีบาลาไม่คน อาซูมิดามิดามิดาโอ้ยโนบาเลโนบาเล
Culo.
มิดา
อืม Culo banco.
Ah, culo, mira, culo cámara.
มิดา โซ
Yo también video, yo.
ซีซี
อืม
Con.
ซี
Yo también video.
โซ
อืม
Aquí yo.
อเซีย
¿Vale? Luego video aquí yo también.
อ่าซีอะไรเนี่ย
Coche. Aquí video yo. Sí.
<laughs> No.
Sí, bien, Tailandia, mira.
อืม
Sí, hola, somebody.
Tú habla Tailandia, coche, vieja, Mercedes, también video.
Sí, sí, sí เอาละพี่ดาครับตอนนี้ครับพี่น้องเข้าเรากำลังเดินทางไป
Ah, habla Tailandia para mucho culo.
ซื้อของกับเบิ้งแนวโอ้ยผู้สาวครับนะทาง ทางโอ้ย
Mucho culo. Oh.
นี่กระทาเรือโอ้ยครับตอนนี้เขามาซื้อกับเขาวครับอาหารไทยอยู่ร้านเวียดนามครับตอนนี้ ด้วยรถเอ โมกันครับเอ ทู
Marroquí.
โมโรกี
Soy marroquí.
ซอยโมโรกี
Sabadí, Tailandia.
นี่
Sabadí, K.
สวัสดีครับ
Come.
สี่ โมกันครับ
Vamos a comprar cosa Tailandia, compra arroz, compra cafetero, compra cosa Tailandia, a tienda Filipín.
สี่ สี่ สี่
ฟิลิปปินส์
เวียดนามเวียดนาม
Vietnam.
เวียดนาม
สี่
Vietnam.
ครับมาซื้อปลาร้าซื้อข้าวซื้อ ของกิน
มามาไทย
มาม่าไทยอย่างหลายอย่างครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งในร้านครับว่ามีหยังเนี่ยโอเคฝากติดตาม
นอใหม่
กับทีมงาน อีสานตาสวด <laughs> เบิ่ง เส้นทางการเดินทางมันไกลเติบครับห้าสิบกิโล เมื่อกี้หลงทางน้อยนึง ตอนนี้กลับเข้ามาสู่เส้นทางแล้วครับ ข้างหน้านี่นะครับร้านเวียดนามอยู่ข้างหน้า
เออข้างหน้าเออข้างหน้า
ร้านอยู่ข้างหน้าแต่ว่าผมมีคนจอดรถด้วยครับ
วันนี้ผมจอดรถ
แต่เขาต้องหาบ่อนจอดรถ
หาผมจอดรถกัน แค่นี้วะ
ยังยังยังต่อไปอีกไปอีกไปอีกตรงไปอีกครับตรงไปอีก
แค่นี้วะ
ตรงไปอีกตรงไปอีกเฮ้ยบ้านแมนบ้านแมนไปอีกไปอีก
ไปอีกกันสิ ไปอีกเออ
ติดไฟแดงครับตอนนี้
เล็กตัวเนาะ
ติดไฟแดง
Marrocano.
อืมโนจีปาลันติเล็กตัวเล็กตัว
Sí. Es un restaurante marroquino.
อืม
Maracana.
Welcome to the
พอได้เบิ่งทางมาเที่ยใดก็มีแต่
Malacano Cana
มาเที่ยใดก็มีแต่หลับมา
Maracana.
Sí, Malacana.
Papa.
บาบ่
Super Mercado
บาบ่
Como
Supermercado. Supermercado.
ครับตอนนี้ร้านอยู่ตรงไหนวะ
¿Dónde, Felipe?
Dónde, dónde, dónde Vietnam?
Falta trescientos metros.
อืม
Trescientos. Sí, sí, sí.
Seguro ahí, ¿no?
Sí, ahí, ahí.
เลี้ยวเลี้ยวขวาพี่นี่เนาะ
Un minuto.
Sí.
แม่นว่าอย่างเลี้ยวขวาพี่นี่เนาะ
แม่นมันจะเลี้ยวขวาออกไปหานั่นร้านมันอยู่มุมนั้นบ่แม่นบ่
อะไรจะมุม
Mira, mira. Así.
พี่
Eso, los.
อ่าตัว
Poco, poco, ya.
บ้าบ่บ้าบ่บ้าบ่
เดี๋ยว
Ahora no sé dónde.
อินเทอร์เน็ตพี่
Yo no sabe, tú sabes.
อ้าพี่น้องเฮาตอนนี้เบิ่งวิวข้างทางไปก่อนนะครับเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าตอนนี้เฮาสิพ้อหยังโอ้ยผู้สาว
ไปปลา
Dentro de doscientos metros,
อ้า
เอา
mantente a la izquierda para permanecer en Avenida Doctor Gregorio Marañón.
นี่เอาละครับ
Doctor. Seguro aquí. Aquí.
Mantente a la izquierda para permanecer en Avenida Doctor Gregorio Marañón.
Sí, aquí.
Aquí, aquí.
Luego tu
Sí.
Aquí, aquí, sí.
destino estará a la izquierda.
Ahora.
นี่แหละครับร้านร้านตรงนี้ครับ
Tu venta para eh,
Ahora coche no puede, ¿no?
para eh, coche.
Sí, yo.
¿Dónde? ¿Dónde?
ครับหาบ่อนจอดรถเลย
Para.
ครับ
Ahora aquí.
Tu destino está a la izquierda.
Aquí, aquí, aquí เวียดนาม
Sí.
นี่อาจีเวียดนามสิ
Aquí Mira
สิ
¿Dónde?
อาเซียนอาเซียน
สิโกโลอาจี
Sí,
อาเซียน food.
สิโกโล
pero coche, ¿dónde?
กูที่ไอ
Sí, no sé.
จอดไทยโลบ่นี่
Ahora yo mira aquí.
อ่าอาจี
Sí, bien, bien, con gente, no.
อาจี
Antes de nada para aquí.
Ahora vuelta.
อาจีเวียดนามสิสิซุปเปอร์มาร์เก็ตเวียดนาม
แบบบางทีเลย
เอเชียเอเชียโก
เป็นเยียฟูด
เวียดนาม
Yo mejor aquí. Vamos a mirar coche aquí.
Sí, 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 no pasa nada.
Donde se puede vuelta.
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในร้านครับพี่น้องครับ ตอนนี้หาบ่อนจอดรถก่อน
ว่าล้านแล้วตาห้าม
ตอนนี้เข้ามาแล้ว
บ่ไกลแต่เรื่องนี้บ่ไกลบ่ไกลหรอก
ถ้าตรงยางไปอีก โอเค
โอ้คนละมาเนาะ
เขาสิเดินไปอีกนะครับพี่น้อง
นั่งนั่ง
เอาเห็นแสงดาวกัน
โอ้ไทย
เออ ยันโยมไปสูงกันนั้นให้เห็นข้างหน้า
Con comer, con kinhao.
กับบรรยากาศเดินทางเมื่อกี้เขาไปถ่ายในร้านเพิ่นบ่ให้ถ่าย
Vinha, vinha.
เลยบ่ได้ถ่ายเลยไปถ่ายไอ้
Vinha, vinha.
อุ้ย ถ่ายสาวเลยแม่พุ่นน่ะมันใส่เออ บรรยากาศไทยไทยวิวทางใต้เมืองก็แล้วกันบรรยากาศในเมืองโอเรียบเบียค่ะทายเดินทางเดินไทยเห็นภาษาแบบแยกไปหา เอียงเอียงเอียง
เอาดับหรอ ตั้นแล้ว ตั้งเท่าไหร่
นี่บรรยากาศข้างทาง บรรยากาศข้างทางครับพี่น้องครับ กสิประมาณนี้
Hacia calle Patricio
โอ้ยภาษาข้างทาง นี่ครับบรรยากาศ กสิประมาณนี้ครับในเมืองของเอโตเรเบียคา เมืองท่องเที่ยวของไอ้ จังหวัดมูเซีย อากีอามูเซียนไอ้อาริกันเตนี่หว่า เมืองอาริกันเต
มันก็เลยกันเตะบ่
แม่น เป็นเมืองอาริกันเตมั้งเนี่ยเห็น เขาในร้านกับบริไทยหรอกครับพี่น้องเอาไทยเบิ่ง บรรยากาศข้างทางแล้วกัน อีโอ้โหสวยงามมากนะครับพี่น้องครับนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองโตเรียเบคา
เนี่ยท้ายรถรถเนี่ยรถไฟ
ไฟรถไฟโอ้มีรถไฟด้วย โอ้โหรถไฟนะครับพี่น้องครับ
โดโด
เบื้องในคุณรถไฟสาย รอบเมือง
ออมเมืองสองบาทเป็นว่า
Dos, ¿no?
โดดเดียว
ภาคกลาง
Tres, ya.
ภาคกลาง
สองบาทเป็นอ้อมเมือง
También los castres también.
Una hora no Una hora dos euro.
ไปเดินทาง
Los castres también, ¿no?
Sí.
Dentro de quinientos metros, gira a la izquierda hacia Avenida Doctor Gregorio Marañón.
Doctor Gregor Marañón. Grigor, Grigor, Grigor. Oh, Grigor, Grigore.
บรรยากาศชายทะเล ท่าเรือ สาวด
¿Tú quieres chica negra?
ำว่าป่า
¿Quieres blanca?
นี่ป่าว่าป่า
No quiere nada.
ว่าป่า
Gira a la izquierda hacia Avenida Doctor Gregorio Marañón.
ทางผิดทางว่ะ
Pero ¿dónde, doctor, tío?
ทาง
เอาซื้อไป
¿Dónde quiere?
ซื้อไปเด้อ ที่กล่องเนี่ย มือ
มาเปลี่ยนกันดิ
เปลี่ยนได้ยังไง
<laughs>
มาแล้ว โอ้โหเรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง นั่งรถไกลๆก็ยังดีกว่าไม่เห็นอะไรเลย วิวสวย
Mucho nadareno, mucho nadareno.
วิวทางกว้างข้างนอก